เอาแล้วหนุ่มเต๋อ เรียบร้อยยอดอัศวินครับติดลมสิครับ ติดลม
ย่านเฒ่าแก่บ่ได้คลิปบ่ <laughs> เอ๊ะ สงสัยย่านเฒ่าแก่บ่ได้คลิป
เอาเสียปอง
เจ้าไปหยังน่ะ
อย่าไป นี่ครับอยู่ท่านี้ครับ หนุ่มเต๋อ มาแล้วหน่วยกู้ภัยครับเสียบอมมานู่นแล้วครับ
ถึง ถึงแง่ด่า
ล้อหลังข้างซ้ายครับจมครับ โอ้ เอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหจมหนัก <laughs> ต้องเอาดินออกครับ เรียบร้อยเลย นัวหมดแล้วครับ นี่แหละบ่อดินมหาโหด ช่วงเปิดฤดูกาลก็ประมาณนี้แหละครับ ไปเลย เทครับ เสียบอมไปประคองไว้ ป้องกันไม่ให้ล้ม เที่ยวแรกนะครับ
บอกเลยกลัว
เที่ยวแรกของยอดอัศวิน
หวาดเสียวมาก เอาเอา ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ โอ้โห ล้อหลังอักซ้ายนี่หายเลยครับ อ้าวเลย เอายกยกยก ทางขึ้นพอดีครับ เอาเดินหน้าเลย ทุ่งนานี่เพิ่งจะเกี่ยวข้าวเสร็จ นะครับ กลายเป็นช็อตเด็ดเลย หก หกคันนี่ ติดไปห้านะครับ ติดไปห้าเจ้ายอดอัศวินนี่หนักสุด เพราะว่าล้อหายเลยครับดูสิครับ โอ้โห ท่อดังลั่นเลยครับ อ้าวข้างหลังเรียบร้อยอีก <laughs> เสียยุ อ้าวถอยมาเทดินออก ทำถนน ไปแล้ว ทำทางขึ้นใหม่ เอาโอเคออกได้แล้ว อากาศร้อนนะครับ สั้นๆครับ ช็อตเด็ดยอดอัศวิน ต้องเทดินทิ้ง